นก มาหากินในทุ่งนา เยอะมากมาเป็นฝูงเลย น้ำกำลังจะเริ่มลดแล้วทีนี้คือมันน่าจะมีสัญชาตญาณอ่ะ แต่ก่อนไม่เคยมีมาแต่นี้มันช่วงหน้าน้ำเยอะมันจะไม่มาแต่พอน้ำจะลดมันมาเป็นฝูงเลย นี่มัน แต่ก่อนมันท่วมระดับต้นข้าวนั่นแต่นี่มันลดลงแล้ว มันเดินเหยียบย่ำได้สบายแล้วมาหากินปลาทีนี้ มาเป็นฝูงใหญ่เลย นกอะไรนกกระสาป่ะไม่แน่ใจเหมือน เยอะมากเลย มาเป็นฝูง มาเป็นฝูงใหญ่เลย หากินปลากินหอย กินแมลงในน้ำอ่ะ มัน มีสัญชาตญาณมันอ่ะมันเห็นแล้วน้ำลงนี่ว่ามันหากินปลาที่นู่นเยอะนี่ปลาเยอะนะครับที่นี่ ปลาเยอะมาก อยู่น้ำลดแล้วจะมีมันก็ พากันมาลง พากันมาลงที่ ผืนนาผืนนี้ มันก็ขึ้น ตากแดด บนต้นไม้ ขึ้นอาบ พอขึ้นน้ำก็จะมาผึ่งแดด บนต้นไม้ มันก็เกาะตามกิ่ง นี่มาเกาะตามกิ่ง ต้นไม้ เหี่ยวแห้งเฉาตาย ก็จะยืน ตากไซขน อาบแดด ไปเล่นน้ำเสร็จก็จะขึ้นมาผึ่งแดดที่เนี่ย ไม่แน่ใจว่านกอะไรนี่ เยอะมากเลย แล้วอีกหน่อยก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งมาจะมีพวก นกกระยางด้วยมั้งนี่จะเป็นนกแต่นี่นกอะไรไม่รู้นี่ เยอะมากเลย หากิน ตามทุ่งนา น้ำจะลดแล้ว มันก็เริ่มมา หากินหอยกินปลากิน แมลงใน น้ำมันกินได้ก็กิน นก หากิน นกหากินตามท้องนา นกเยอะเลย เป็นฤดูน่าจะเป็นเข้าฤดูแล้งนั่นแหละทีนี้น้ำก็จะลดพวก ทำนาก็จะมาทำนาปัง พอน้ำลดมาก็จะ มาหว่านข้าวแล้วแต่นี้คือนกแก้วกาบก็จะมาแวะกิน สัญชาตญาณของนกก็จะมากิน อาหารกินปลากินแมลง มันก็บินไปทั่วมัน นก แก้วนก ไม่แน่ใจนกอะไรไม่รู้นี่ นกกระทูนกกระสามั้ง ก็จะบินไปหาแหล่งที่มัน ดูว่า ไม่มีอาหารก็จะไปทั่วน้ำลดก็จะไป พวกกินก็กินพวกวินก็วิน มันจะลงไปสระแล้วทีนี้ไปบ่ออื่นแล้วทีนี้ข้ามไปบ่ออีกบ่อหนึ่งละ กินข้ามอีกบ่อหนึ่งละ นี่จะข้ามไปอีกบ่อหนึ่ง เพื่อไปหาอาหาร ที่อุดมสมบูรณ์ มันก็จะไปกันเป็นฝูงนี่แหละ ก็จะบินไปละไปละ เริ่มจางแล้วทีนี้เริ่มลดละ บางตัวก็ยังเกาะอยู่บนต้นไม้ตากแดดอยู่ ยืนไซขนอยู่บนกิ่งไม้ ไซขนอยู่บนกิ่งไม้ตากแดดตากแดดนนกลางปีกละ พึ่งแดดละ อาบน้ำมาเล่นน้ำมาก็จะมาพึ่งแดดบนต้นไม้นี่แหละ มันก็จะ รับ แสงแดด จาก มันไป เล่นน้ำมาหากินมา มันก็จะกางปีกไว้เงี้ย มันก็จะกางปีก มาก็จะเพื่อให้ขนมันแห้งเนี่ย กางปีกไว้อย่างงี้ กางปีกจนกว่าปีกจะเนี่ย มันทรงตัวด้วยอันนี้ก็กางปีกทรงตัวของมันอ่ะ ทรงตัวได้ก็จะ เนี่ยกางปีกเพื่อทรงตัว ไปละ หาที่แข็งๆดีกว่า พอได้ที่ กิ่งก้านแข็งๆก็ยืนกลางปีก กลางอาบแดดของมัน นก กระสาไม่แน่ใจเหมือนกัน หากินตามท้องทุ่ง